สวัสดีครับ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองทับห้าวันนี้นะครับมาพบกับครูบอมเบย์เช่นเคยนะครับสำหรับวิชาปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สาม ครับ สำหรับการทดลองในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการทดสอบโปรตีนในอาหารนะครับ ซึ่งจุดประสงค์ในการทดลองก็คือ เพื่อทดสอบโปรตีนในอาหารชนิดต่างๆ โดยใช้สารละลายไบยูเรตครับ อุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองวันนี้นะครับ ก็จะมี นมถั่วเหลือง น้ำตาลทราย แป้ง เนื้อหมู น้ำมันพืช สารละลาย copper two sulfate สารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ น้ำกลั่น แท่งแก้วคน และ dropper กระบอกตวง และหลอดทดลองครับ ก่อนที่เราจะทำการทดลองนะครับ วันนี้เราก็จะสวมอุปกรณ์ในการป้องกันก่อนนะครับเด็กๆ ก็จะมีถุงมือนะครับ แล้วก็แว่นตา แล้วก็แมสปิดจมูกนะครับ ก็เนื่องมาจากว่า ในวันนี้เนี่ยเราใช้สารละลายที่เป็นสารละลาย โซเดียมไฮดรอกไซด์นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นสารที่เป็นสารระเหยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะ สวมผ้าปิดจมูกนะครับ แล้วก็แว่นตานะครับ ในการป้องกันสารเผื่อที่จะเข้าตาของเราได้นะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะทดลองนะครับนักเรียนก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็น สารที่ใช้อาหารที่ใช้ในการทดสอบเนี่ยก็จะมีอาหารที่เป็นพวกของแข็งใช่ไหมครับ ก็จะเป็นน้ำตาลทรายมีแป้งแล้วก็เนื้อหมูนะครับ ก่อนที่เราจะทำการทดลองตัวนี้นะครับ ก็จะให้พวกเราเนี่ยจะต้องนำเนื้อหมูเนี่ยเอาไปแช่น้ำก่อนโดยการเติมน้ำกลั่นลงไปนะครับ แล้วเราก็เอาเฉพาะ น้ำของเนื้อหมูครับทำการทดลอง เช่นเดียวกับแป้งแล้วก็น้ำตาลนะครับสองตัวนี้ก็จะเอาไปผสมกับน้ำก่อนนะครับ ก็ถึงจะเอามาทำการทดลองได้นะครับ ส่วนนมน้ำมันพืชนะครับ ก็สามารถใช้ ในการทดลองได้เลยนะครับ สำหรับขั้นตอนการทดลองขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะตวงสารที่ใช้ในการทดสอบทั้ง ห้า ชนิดนะครับ ได้แก่ นมถั่วเหลือง น้ำตาลทราย แป้งมัน เนื้อหมู และน้ำมันพืช ลงในหลอดทดลองอย่างละ ห้า มิลลิลิตร ครับ หลังจากนั้นเราก็จะหยดสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ลงไปหลอดละ ห้า หยด แล้วเขย่าให้เข้ากัน ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะเติมสารละลาย Copper ทู Sulfate ลงไปในหลอดทดลองทุกหลอดนะครับ หลอดละ ห้า หยด ซึ่งสารคู่ผสมระหว่างสารละลาย Copper ทู Sulfate และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์ เราจะเรียกว่าสารละลายไบยูเรตนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับเด็กๆสำหรับผลการทดลองของเราก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับบันทึกสิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นนะครับในแต่ละหลอดทดลองว่าในหลอดที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ และ ห้า เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่เปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างนะครับ บันทึกลงในตารางบันทึกผลการทดลองในหนังสือแลบของนักเรียนได้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปผลการทดลองในห้องเรียนของเรานะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ